สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะเข้ามาในกอไผ่นะคะ มาหาหน่อไม้กัน อ่าไปไปไป มา ไม่มีไม่มีนี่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 อันนี้
มีขนง
อันนี้ไม่เอาอันนี้นะ ชีนี่ตัดดูน <laughs> อ่ะ ไผ่นี้ก็เป็นไผ่ลืมแล้งนะคะ
ไม่ใช่กิมซุงเหรอ
ไม่ใช่กิมซุง อันนี้ลืมแล้ง กิมซุงอีกอันหนึ่งไงที่ปลูกที่ตรงนู้น ไปมา เจออะไรไหม แก่แล้วเหรอ
มาจากตรงไหนเนี่ย ตัดยากตรงนี้ตัดยาก ซ้ายขวาดี
เอายังไง
ได้แล้ว
แขนงอันนี้เขาเรียกเพชรไม้นะคะอันเล็กๆเนี่ยเนี่ยอันเล็กๆอย่างเงี้ยเรียกเพชรไม้
ขนง
นี่หน่อใหญ่ของเรา แขนง เนี่ยอยู่ข้างกันนะ หมดแล้วมั้ง
มีตรง มีตรงนั้นหน่อย
อ่ะมาใส่ใส่
นี่ไงตรงเนี้ย มาดูตรงนี้ดิ
นี่เนี่ยเนี่ย เออนี่
อืม
เยอะเลยเยอะเลย
นี่เอาไหม
เอาสิเอาไป เอาไว้ทำไม กินได้ หน่อน้อย เนี่ยเอายังไงอยู่กลาง ตัดยาก
มีมดด้วย
หมดแล้วมั้ง
ซ้ายขวา
ได้เยอะเหมือนกันวันนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันรกนะคะ ก็ต้องหักออก ถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นแขนงเล็กๆฟูออกมานะคะ ไม่อยากให้มันรกอะหักออก ให้มันเป็นปุ๋ยโคนต้นไป ไปเถอะกลับบ้านเราดีกว่าไปทำกับข้าว น่าจะหมดแล้วแหละ
อืมมีหน่อหนึ่งปะ
ไม่มีแล้ว มีเหรอ
นี่
หมด
นี่มีตรงนี้หน่อหนึ่งตัดไง
ไหน อยู่ในนั้นเหรอ เออ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ตัดไม่ได้
ตัดได้ตัดทางนู้นป่ะ
ตัดยังไงแล้ว
ตัดทางนี้
ขนาดถ่ายยังไม่เห็นเลย จะตัดยังไง นี่ นี่นะคะหน่อ <laughs> ตัดยาก นะ ออกปะ
ออกไหม
มันก็เลยขยับนะ
ติด เดี๋ยวลองผักดูนะหน่อไม้หน่อหนึ่งสู้ชีวิตมาก
โอ้โห หน่อนิดเดียว
ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อแค่นี้ <laughs> ไปยัง
เขี่ยดูก่อนเอาไหม
อะไรแก
รูปร่างหน้าตาแบบนี้
ไหนหน้าตายังไง ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
มามาเดี๋ยวเขี่ยให้ดูอย่าเอามือออกจากไม้ได้ไหมเนี่ย
โอ้
เห็นยังเห็นไหม
เห็นแล้ว ไม่ต้องเอาไปหรอก อันตันน้อย
เก็บไว้ก่อนไป
นี่ก็โค่นกอไผ่ให้หมดเลยเพื่อไปเอาอันนั้น ดีไหม
ไม่ดีเหนื่อย
ไปกลับบ้าน แกง แกงกันดีกว่า แซ่บๆ ไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ไปปอก ไปกลับบ้าน นี่ทางกลับบ้านของเรา โอ้โห ลงไปแล้ว ลงไปตรงนี้ กลับบ้านกลับบ้านกัน เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังบ้านด้วย ที่ที่ติดกับกอไผ่ตรงนี้
มีหัวป่ะ
ทำอะไรอีกอะ
ดูมัน
มันห้านาทีนะคะเพื่อนๆ
มีอะไรไหม
บ้านไม่กลับ หานู่นหานี่ทั่วทางมาตลอด จะรีบไปแกง
โอ้ได้มีนิดเดียวเอง
ยังไงได้หัวนึงเอากลับบ้านไปฝากแม่ ไปย่างไง
มีหัวเดียวจริงๆเหรอ
ไม่มีหัวเดียวจริงๆอะแหละ
มีหัวเดียวเนี่ย
เอายอดไปปักเขาสิ
มันฝ่ออ่ะ
เอายอดไปปักเขาเดี๋ยวสูญพันธุ์
มีหัวเดียว
นั่นไงอีห่วงที่ติดกับรากนะกินได้ป่ะหัวนั้นนะ
ได้ไหม
ใส่กระป๋องไป
หัวนี้มันเน่า
เน่าไม่เน่าไปสิ
เดี๋ยวตัดไปสิ
ตัดมาเร็ว จะถากเอาที่แล้ว
มาสุก
ไม่มีแล้ว มีอันเนี้ยมันดึงไปล่ะ
เดี๋ยวลองดึงดู
ดึงดิ
ได้อะไร
เดี๋ยวโละไปเลยทีเดียว จะได้กลับมาสับสับดินทำใหม่ รถแถว ปลูกทิ่มไว้แถวนี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเผื่อเขาโถมดิ้น
โอ มี มีหัวเดียว
หัวเดียวก็เอาไปเอาไปรวมกันนะเก็บไว้ไปเสียบ เสียบทางนู้นหรือเปล่า เสียบเอาหัวพันเก็บไว้ก่อน
เก็บเดี๋ยวมาตัดเอา
เออไป กลับบ้านนาทีเถอะ
เหมือนอยู่ป่าเลยอ่ะ
ฉันก็อยู่สวนไง ที่นี่ก็อยู่ในชนบทนะคะก็มีชีวิตกันอย่างเรียบง่ายนะคะก็นี่ เวลาเข้าสวนมาเจอฟืนก็ตัดตัดกองกองไว้นะคะ เนี่ย ฟืนต้นสโหน่นะคะ ฟืนนะฟันไว้เห็นไหม เยอะแยะเลย อยู่ชนบทก็อย่างนี้แหละค่ะ ผักขึ้นแล้ว ผักขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ดูแปลงผัก แปลงผักชาย ปลูกไว้ ปลูกไว้ชายโคก อะค่ะ ถึงบ้านแล้วทุกคน มีนกด้วย ข้างๆนี่มีนกด้วย นั่นๆๆๆมีนก เอ๊ะ นกอะไร ไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกิน